สวัสดีครับผมวันนี้บังมัดจัดให้ในคลิปนี้แบบ special ต้อนรับปีใหม่กับรถประหยัดน้ำมันนะฮะ กับเจ้า NISSAN ALMERA ปี 2022 1.0 Turbo คันนี้เป็นรถมือเดียวประวัติดีนะฮะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ การันตีในคลิปนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันก่อนว่า จะเนี้ยบแค่ไหนกับเจ้า NISSAN ALMERA กระจังหน้าเดิมๆนะฮะ ตัว V แบบนี้นะฮะ มาพร้อมกับโลโก้นิสสันวงกลมใหญ่ๆแบบนี้ มาพร้อมกับไฟหน้า LED นะฮะ แม็กมาพร้อมกับขอบ 15 ยางใหม่อีก 4 เส้นนะจ๊ะพี่จ๋า ส่วนกระจกนะฮะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะ ก็ถือว่าออกแบบมาเนี้ยบจริงๆนะ ระบบความปลอดภัยในเรื่องของกระจกที่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะฮะ ด้านข้างไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแต่อย่างใดนะฮะเสา A เสา B ไม่มีการยืดมาแน่นอนนะ ต้องบอกก่อนว่าการันตีในคลิปนี้กระจกนะฮะทุกบานเป็นของนิสสันนะฮะกุญแจนะฮะ smart keyless ทั้ง 2 บานเลยนะต้องบอกก่อนว่าคันนี้ถือว่าคุ้มสุดนะฮะส่วนด้านท้ายนะฮะก็ต้องบอกก่อนว่าเดิมๆจากศูนย์นิสสันยังไงอย่างนั้นนะฮะโลโก้รุ่นอเมร่านะฮะตรงเนี้ยนะฮะไม่เคยแกะเคยถอดนะฮะไฟท้ายเดิมๆมาพร้อมกับกรอบไฟท้ายหล่อๆตัดด้วยสีดำแบบนี้นะฮะด้านท้ายไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะฮะโลโก้นิสสันยังอยู่ตรงกลางยังไงอย่างนั้นนะฮะ เรามาดูด้านท้ายกันนิดนึงนะฮะเม็ดอาร์คเดิมๆไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแต่อย่างใดนะฮะการันตีได้เลย ส่วนใต้ท้องรถนะฮะต้องบอกก่อนว่าถือว่าใส่กระเป๋าแบ็คใบใหญ่นะฮะได้ 2-3 ใบนะฮะท้ายเดิมๆมาพร้อมกับยางอะไหล่แบบนี้นะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มค่ามากนะ ใครที่เป็น FC 1.0 Turbo Almera เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนิดนึงนะรถปี 2022 นะรถมือเดียวไมล์แค่ 60,000 กว่าโลเท่านั้นนะวันนี้ใครสนใจจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะ ซื้อสดเล่มพร้อมโอน การันตีไมล์แท้ การันตีว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแต่อย่างใด วันนี้กุญแจ smart keyless ทั้ง 2 ดอกนะฮะมีมาให้นะฮะรถประวัติดีนะฮะเรามาเริ่มจากแผงประตูกันนะฮะไม่มีริ้วรอย สวิตช์กระจกทั้ง 4 บานนะถือว่าโอเคนะในเรื่องของกระจกไฟฟ้า ใช้งานได้ปกตินะฮะ central lock มีมาให้กระจกพับไฟฟ้ามีมานะจ๊ะพี่จ๋าระบบความปลอดภัยลื่นไถลก็มีมาให้สามารถกดเปิดปิดใช้งานได้เลย ส่วนเรื่องพวงมาลัยนะฮะ multifunction นะพวงมาลัยสปอร์ตมากนะฮะส่วนเรื่องไมล์นะฮะ68,000 กิโลเมตรเท่านั้น คอนโซลหน้าอย่างเนี้ยบนะฮะแอร์แบ็กไม่เคยผ่านการใช้งาน ไม่มีรอยขีดข่วน ถือว่าเนี้ยบจริง แอร์โคตรเย็นนะจ๊ะพี่จ๋าส่วนในเรื่องของตัวฟิล์มนะฮะก็ติดให้เรียบร้อยนะฮะของไฮคูนะฮะเพิ่งติดให้ใหม่เลย เป็นฟิล์มเซรามิกนะฮะอย่างดีนะฮะคอนโซลเกียร์ก็อย่างเนี้ยบนะฮะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังตัดด้วยลาย Kevlar แบบนี้เลย push start มีมาให้นะจ๊ะพี่จ๋าในเรื่องของตัวเบาะนะฮะมาพร้อมกับเบาะผ้านะไม่ยับไม่ย่นไม่โยกนะฮะมาตัดด้วยสี two-tone ส่วนด้านหลังแทบจะไม่มีการใช้งานฝ้าหลังคาไม่ยับไม่ย่นนะฮะไม่มีตกท้องช้างถือว่าเนี้ยบไมล์68,000 โลการันตีในคลิปนี้นะฮะส่วนที่เหลือนะฮะเดี๋ยวเราจะไปลองในเรื่องของช่วงล่างกันนะฮะลูกค้าได้ไปแล้วจะคุ้มค่ากับราคาตัวรถไหมจะคุ้มค่ากับค่างวดไหมต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะฮะบังมัดจัดให้ไม่ผิดหวังแน่นอน ก่อนที่เราจะไปลองหัดขับรถนะฮะอันดับแรกเลยนะฮะระบบความปลอดภัยคุณจะมีเยอะแค่ไหนนะฮะแต่วันนี้ต้องนึกถึงไว้เสมอทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะฮะเรื่องอุบัติเหตุ รัดเข็มขัดนะฮะก่อนขับ แล้วคุณจะปลอดภัย ไปกัน เดี๋ยวเรามาลองในเรื่องของพวงมาลัยกันก่อนนะฮะ rack พวงมาลัยนะไม่มีดังนะ ต้องบอกก่อนว่าถือว่าใช้งานน้อยจริงๆกับไมล์68,000กับรถปี 2022 ก็ตกปีแล้วประมาณ20,000นะฮะอันนี้เลี้ยวขวาสุดนะฮะลองในเรื่องของลูกหมากกันโคลงเป็นยังไง ดังไหมนะฮะซ้ายสุดเป็นยังไงนะฮะโอ้โห rack ไม่มีดังนะ ต้องบอกก่อนว่า rack ไม่มีดัง นะแล้วเรื่องลูกหมากกันโคลงไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวา ยังใช้งานได้อีกยาวเลยนะจ๊ะพี่จ๋าถ้าขับขี่ในเมืองนะฮะก็ถือว่าประหยัดอยู่นะฮะ19 กิโลเมตรต่อลิตรแต่ถ้าขับขี่นอกเมืองนะฮะขับขี่ไกลๆต้องบอกก่อนว่าประหยัดถึง 23 กิโลเมตรต่อลิตรนะจ๊ะพี่จ๋าจากในเรื่องของระบบเกียร์เป็น CVT แล้ว ถือว่าเนี้ยบขับขี่มันคล่องตัวนะฮะแรงม้าคันนี้ต้องบอกก่อนว่าอยู่ที่ 100 แรงม้านะฮะอัตราการตอบสนองในเครื่องของ 1.0 เนี่ยถือว่าโอเค ถือว่าตอบสนองนะฮะในอัตราการเร่งต้นๆแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะได้ดีมาก ถือว่าเนี้ยบภาษีไม่ขาด คันนี้ใครสนใจจะสดเล่มพร้อมโอน จัดไฟแนนซ์เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งฟรีให้ถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วประกันเครื่องเกียร์ไปเลย 1 ปีหรือ 10,000 โล วงลงวงเลี้ยวนะฮะวงแคบสามารถกลับรถได้ดีมากนะฮะก็ถือว่าโฉบเฉี่ยวนะก็เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่ประหยัดน้ำมันแล้วก็คล่องตัวหาที่จอดง่าย ระบบความปลอดภัยก็มีให้มานะฮะไม่ว่าจะเป็น ABS นะฮะ ABD EBD ต่างๆ พวกนี้ในเรื่องของช่วงล่างนะ ระบบความปลอดภัยจัดสรรให้เรียบร้อยหมดแล้วกับคันนี้ เป็นไงกันบ้างครับผมนะฮะสำหรับเจ้า NISSAN ALMERA 1.0 Turbo คันนี้นะฮะต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะฮะบังมาจัดให้เรียบร้อยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ rack พวงมาลัยลูกหมากช่วงล่างพวกนี้นะฮะบังมัดจัดให้ในเรื่องของระบบเกียร์ต่างๆ ไม่มีติดขัด smooth นะฮะในอัตราการเร่งนะฮะต้องบอกก่อนว่าถือว่าคุ้มจริงๆสำหรับเจ้า NISSAN ALMERA คันนี้อย่าเรามาดูห้องเครื่องกันหน่อยนะจ๊ะพี่จ๋าต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะฮะเคยเกิดอุบัติเหตุหนักหรือเปล่านะต้องบอกก่อนว่าการันตีในคลิปนี้เลยนะฮะต้องบอกก่อนว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแต่อย่างใดไม่ว่าด้านหน้าหรือว่าด้านหลังของตัวรถนะน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะนะฮะน็อตชุดสีด้านข้างนะฮะในเรื่องของ LR ซ้ายขวาคานหน้ากิ๊บๆแบบนี้นะฮะ ขนาดของห้องเครื่องนะฮะ 1.0 เทอร์โบนะฮะ แรงม้าอยู่ที่ 100 แรงม้านะฮะ เกียร์ Xtronic นะฮะ ต้องบอกก่อนว่าเกียร์ Xtronic นะฮะ CVT ขับขี่สบายๆ แบบนี้นะฮะ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะฮะรถประวัติดี 1 คัน ที่เอาเข้ามาใหม่ในแตงโมคาร์นะ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้จัดให้หล่อๆใครที่สนใจจัดไฟแนนซ์เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งฟรีให้ถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่าย วันนี้รับประกันเครื่องเกียร์1ปีหรือ10,000โล ฝากกับเจ้า NISSAN ALMERA 1.0 เทอร์โบคันนี้หน่อยนะ เพิ่งเข้ามาใหม่ ปี 2022 นะฮะ วันนี้รถใหม่นะฮะ หลักอยู่ประมาณ 600,000 กว่าบาท แต่วันนี้ในคลิปนี้เท่านั้นนะฮะ จากราคาหน้าป้าย 389,000 บังมัดไม่ขาย แต่จัดให้หล่อๆเลย 359,000 ผ่อน 6 ใบเทาบังมัดจัดให้